สวัสดีวันหยุดปาเราไปเที่ยวกันวันนี้ใส่ชุดสีขาวเสื้อเกาะอกกับกระโปรงนะคะมันเลิศเข้ากันดีตามด้วยแว่นแล้วก็กระเป๋านะคะแต่งตัวเสร็จแล้วเราก็ไปที่พัทยาอาร์เบอร์โฮเทลนะคะอยู่ที่พัทยาเรากดลิฟต์มาที่ชั้น 23 เนี่ยบรรยากาศในร้านก็จะประมาณนี้เลยค่ะมีร้านคาเฟ่ด้วยนะคะนี่บรรยากาศดีมาก
ในคลิปนี้ให้น้องๆที่ร้านถ่ายให้ก็จะได้เห็นมุมสูงมันเป็นบันไดอ้อมขึ้นไปถ่ายเองไม่ได้บรรยากาศในร้านประมาณนี้มองเห็นวิวเมืองพัทยาด้วยอะรอเครื่องดื่มมาก็แชะนิดนึงเครื่องดื่มมาแล้วน่ารักมากเขียนชื่อของเราลงไปแล้วก็มีขนตรงขนตาไอ้ที่สีม่วงๆนี่มันเป็นสายไหมนะคะทุกคนอะจุ๊บเธอนิดนึงเธอน่ารักเกินรสชาติมันก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆนิดนึงแต่จำชื่อไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรใส่สายไหมลงไปมันก็จะออกสีม่วงก็มีสเต็กหมูอะนั่งกินข้าวที่นี่มันเป็นโรงแรมนะคะทุกคนอะแชะรูปนิดนึง2 3 4อะขึ้นมาที่ชั้น 24 มีสระน้ำด้วยเนี่ยบรรยากาศประมาณนี้ดีเวอร์ค่ะทุกคน
ชั้นบนมีค็อกเทลขายด้วยถ้ามีโอกาสก็อยากมาพักที่นี่สักครั้งหนึ่งเสร็จแล้วเราก็มาถึงที่พักของเราแล้วราวินทราบีชรีสอร์ทอยู่ที่พัทยามาดูห้องน้ำว่าสะดวกกับวีลแชร์ไม่สะดวกกับวีลแชร์มากมีเก้าอี้อาบน้ำมีอ่างอาบน้ำด้วยถ้าเราอายเราก็ปิดประตูได้แล้วก็ห้องน้ำก็แยกเปียกแห้งชอบเห็นตัวเองในกระจกมันสวยมันเลิศชมตัวเองแล้วหนึ่งเนี่ยเตียง2เตียงกว้างๆไปเลยสามารถที่จะปั่นวีลแชร์เองได้มาดูบรรยากาศด้านนอกโอ้ยสดชื่นมากเสร็จแล้วเราก็นั่งพักให้หายเหนื่อยก่อนเดี๋ยวเราก็ไป survey ด้านนอกดูสิสระน้ำตอนกลางคืนสวยมากกลางวันจะสวยขนาดไหนคะทุกคนเสร็จแล้วเราก็ปั่นวีลแชร์ไปกินข้าวในโรงแรมนะจ๊ะมีผัดผักต้มยำแล้วก็มีปลาอะไรไม่รู้อย่างหนึ่งกินเสร็จแล้วก็เข้าที่พักนอนนะจ๊ะเดี๋ยวรอคลิปหน้าไปละบาย